สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jona Channel นะครับผมครับผมวันนี้นะผมก็ต้องขอต้อนรับเข้าสู่เกม Epic Raft เช่นเคยนะครับผมครับผม part นี้ก็เป็น part ที่5เนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ วันนี้ก็คิดว่าจะมาทำการขยายแพนะครับผมหลังจากเราไปฟาร์มนี่ครับผม4เกาะนี้เรียบร้อยแล้วก็เหลือ2เกาะนี้เนาะยังไม่ได้ไปนะครับก่อนที่เราจะไป2เกาะนี้นะผมก็ คิดว่าเราต้องขยายแพนะครับผมเพื่อจัดเรียงอุปกรณ์ไม่ใช่อุปกรณ์ดิพวก จะว่าอะไรดีพวก อะไรวะพวกโต๊ะคราฟพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ผมก็คิดว่าจะขยายแพนะ นี่นะครับผมก็แพตอนนี้ก็เล็กนิดเดียวนะผมเพราะว่าจะขยายแล้วก็จะทำกล่องขึ้นมานะครับผม โอเคก่อนที่เราจะทำนะผมก็ เดี๋ยวไปฟาร์มกันเลยนะครับผมมาดูพร้อมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวจะหาของมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม โอเคครับผมก็จะกลับมาที่เกาะเดิมก่อนนะฮะเราจะมาฟาร์มที่เกาะเดิมก่อนนะครับผมเพราะว่า ไอ เกาะที่เราไปนะครับผมมันมีแบบว่าไอพวกปูกลายพันธุ์เยอะนะครับผมเดี๋ยว เราจะไล่ฟาร์มเลยแล้วกันนะครับโอเคครับผมเข้ามาถึงเกาะแล้วนะครับผม โอเคก็จะไล่ฟาร์มยาวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่เป็นเสียงเพลงแทนละกันนะครับผมเวลาฟาร์มเนาะโอเคครับผมไปดูกันเลย โอเคครับผมก็กลับมาสู่แพของเราเหมือนเดิมนะครับผมหลังจากไปฟาร์มเกาะเกาะหนึ่งเสร็จแล้วนะครับผมก็กลับมา โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างพื้นที่กันเลยนะครับผมก่อนที่จะสร้างพื้นที่เนาะผมจะครับไอ้กล่องเพิ่มนะนี่วางโอเคมาเดี๋ยวผมจะสร้างอีกสักกล่องหนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวสร้างกล่องไอ้เก็บของเพิ่มนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเก็บของไม่พออะไรเงี้ย โอเคครับผม โอเคครับมาวางเลยละกันวางตรงนี้โอเค นี่นะขยาย มาเรียบร้อย อัปเกรดยังไม่ได้เนาะของยังไม่ครบถ้าอัปเกรดได้ผม ว่าน่าจะไม่ เอากล่องเพิ่มนะครับ โอเควาง
โอเค เดี๋ยวผมจะไปผลิตเชือกไว้ก่อนนะครับทุกคน ผลิตไว้เยอะๆเลยมา เก็บอันเดิมมาแล้วก็ผลิตเข้าไป โอเค วันนี้เราก็เก็บไอ เดี๋ยวนะเรามีไอ้นี่ปูมาผลิตเข้าไปนะครับ โอเค เก็บอันเดิมมาแล้วก็ผลิตเข้าไป แล้วก็ ไอ้มันฝรั่งด้วยนะครับทุกคน เราจะเก็บออกมาแล้วก็ผลิตเข้าไปนะ โอเค รอนะครับ ผลิตไม่หวังเอาอะไรนะ หวังเอา energy <laughs> พวกไอ้มันฝรั่งเนาะ มันได้ energy นะครับ โอเคครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเอาของในตัวไปเก็บให้หมดเลยนะ โอเคครับผมเก็บไป โอเคครับผมก็ได้เวลาแล้วนะครับผมเราจะมาขยายแพกันเลยนะฮะทุกคน โอเคผมจะเพิ่มขึ้นมา อีก นะครับผมไม้เราก็เยอะแล้วเดี๋ยวมาสร้างไปเลยนะวางเลยละกัน โอเคจังหวะนี้วางรัวๆ โอเคครับผมก็วางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมได้เพิ่มเติมไปอีก3ช่องนะ ความกว้างเพิ่มไปอีก3ช่องนะครับผม โอเคต่อจากนี้เลยแล้วกันนะครับผม ผมจะทำการ จัดวางเลยแล้วกันนะครับ จัดวางพวกของนะครับ พวกโต๊ะครับ พวกกล่องอะไรเงี้ยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเรียงมาวางกันเลยนะครับผมว่าอันไหนจะอยู่ที่ไหนนะครับ โอเค เริ่มจากอันแรกเลยแล้วกันนะครับผม จะเลือกเป็น นี่นะฮะ <laughs> ไอ้ที่ปลูกผัก ยังไม่วาง เดี๋ยวเอาพวก โต๊ะพวกอันนี้ไปก่อนนะครับ โอเค เอาไปวางริมๆเลยแล้วกันนะครับ ผมจะเอาวางไว้ริมสุดเลยนะครับผม เพื่อเป็นการไม่ ขวางทางเนาะ โอเค ขนย้ายครับ ขนย้ายวางลงไป แล้วก็ ไอ้อะไรวะนี่ ไอ้ที่ย่างปลา สักอย่างนี่ จับหมุนวางไว้แถวนี้เลยกัน
โอเค แล้วผมจะย้ายเครื่องไอ้ที่มันลอยมานะครับ น่าจะเครื่องอะไรก็ไม่รู้อะ นี่นะครับ เครื่องไอน้ำอะไรสักอย่างเนี่ย โอเค แล้วก็สร้างไอ้แพปิดนะครับผม เอาไม้มาปิดไว้นะครับผม โอเค เหลือโต๊ะไอ้นี่ไม้ ขยับย้ายมาไว้ ตรงไหนดี เอาเป็น หมุนก็ไม่ได้นะ เอาไว้ข้างๆกับโต๊ะ คราฟเลยแล้วกันนะครับผม โต๊ะวิจัยเนาะ วาง ข้างๆกันนะครับผม แล้วก็ จะย้ายเป็นไอ้เครื่องกรองน้ำนะ เครื่องกลั่นน้ำ โอเค วางไว้ใกล้ๆกันเลยนะครับ
ไอ้ที่ไอ้ตากปลาก็ย้ายนิด <laughs> โอเค ต่อไปนะผม จะทำการย้าย กองไฟนะครับกองไฟเราจะมาไว้กลางๆนะ แถวกลางๆของแพหรือไอ้นี่นะครับ แบบเข้ามาขยับเข้ามาหน่อยนะครับ แล้วก็ เครื่อง เอ้ยไม่ใช่เครื่อง อันต่อไปก็คือที่ปลูกผักนะ แปลงผักขยายขยับมานะครับ โอเควาง ต่อไปครับผม ต่อไปกองไฟขยับ โอเคผมก็เดี๋ยวไอ้เก็บพลาสติกก่อนนะครับผม ผมว่าจะครับไอ้เครื่องฟอกหนังนะครับ โอเค เดี๋ยว มาเก็บพลาสติกรัวๆเลยเพื่อครับนะครับผม ตอนนี้ขาดพลาสติกมากนะ หลังจากการก่อสร้างแพขึ้นไปนะครับผม โอเคครับผมก็ โอเค อันสุดท้ายเนาะ มาแล้ว โอเค เก็บมา พร้อมครับครับผม โอเค จัดวางเลยแล้วกัน โอเค ผมจะวางไว้ข้างๆไอ้ ที่ตากปลาเลยแล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวหามุมก่อนนะฮะ ว่ามุมไหนจะได้ มุมนี้ได้ไหม ก็ติ๊กถูกไปเลยครับผม เรียบร้อยได้มาเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับ เครื่องฟอกหนังนะครับทุกคน ผมดูแล้วมุมนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมขอย้ายก่อนนะทุกคน ย้ายเครื่องตากปลากับไอ้เครื่องฟอกหนังนะ ย้ายออกมานิดนึงนะครับ โอเค ดูดิมัน อ๋อ มันทำหนังแบบ ใช้ไอ้นี่ครับผม ใช้น้ำยางแล้วก็ไอ้ตัวแมงกะพรุนนะครับ ซึ่งตัวแมงกะพรุนเราจะสามารถฟาร์มได้จากเกาะแมงกะพรุนนะทุกคน เดี๋ยว ไว้เราค่อยไปหาแมงกะพรุนมาเพิ่มนะทุกคน โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะทำการอะไรดีอะ โอเค เก็บเชือกมาก่อนนะครับ ผลิตไว้ก่อน ผลิตไว้รัวๆเลย สำหรับเชือกเนาะ มันใช้เยอะนะครับทุกคน ต่อไปครับผม เดี๋ยวผมจะย้ายกองไฟออกก่อนนะ ตอนแรกผมคิดว่ากองไฟว่าจะเอาไว้กลางนะทุกคน แต่ตอนนี้ผมว่าจะขยาย เอ้ย ไม่ใช่ขยาย เอากล่องมาวางไว้ก่อนนะทุกคน เราค่อยเอากองไฟไปวางเนาะ โอเคครับผม มาขยาย เอ้ย ไม่ใช่ขยาย ขยับกล่องมานะครับ มาวางไว้กลางๆแพนะครับ เพื่อด้านหน้าของแพนะ เราจะได้แบบว่าฟาร์มพวก พลาสติก พวกไอ้ใบไผ่ พวกไม้อะไรเงี้ยนะครับทุกคน เดี๋ยวขยาย เอ้ย ขยับมาก่อน ผมเป็นไรเขาขยายวะนะ <laughs> โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วเนาะ ขยับมาเรียบร้อย โอเค
โอเคครับผมก็หลังจากขยับไอ้พวกกล่องมาเรียบร้อยแล้วเนาะผมจะคราฟไอ้แปลงปลูก ผักเพิ่มนะทุกคนผมจะไปวางไว้แถวใกล้ๆกันเนาะ เรียงกันเลยนะครับผมต่อกันเลยเนาะโอเค คลิกถูกไป โอเคครับผมก็อีกแปลงหนึ่งนะครับผมแปลงที่ผมปลูกใหม่นะเอ้ยสร้างมาใหม่ผมจะ ผลิตเป็นแครอทเลยแล้วกันนะครับผมอีกแปลงหนึ่งก็จะเป็นมันฝรั่งนะครับโอเคครับผมก็กล่องไม่พอนะทุกคนผมจะคราฟเพิ่มอีก1กล่องเลยแล้วกันนะครับ คราฟมาวางให้มันแบบเป็นระเบียบเลยแล้วกันนี่ครบแล้วนะครับผม3แถวเนาะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับอันนี้
โอเคผมก็ได้จัดเรียงแต่ละกล่องให้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับแต่ละกล่อง โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับการสร้างแพของผมนะครับทุกคนขยายเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับ Epic Raft part นี้นะผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะผมไว้เจอกัน part หน้านะครับผม part หน้าอาจจะไปบุกไอเกาะใหม่หรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันรอดูนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบาย